ทุกคนนี่แค่ซาวนะ ดูแค่ซาวค่ะ เขาเดินมาคู่กันนะ คนโก้ก็จะกระเพกกระเพกนิดนึง บุ๋มว่าคอนคืนนี้ ไหล่ปลายอาจจะมีปัญหาหน่อย ขนาดแค่ซาวยังน่ารักขนาดนี้เล่นจริงจะขนาดไหนบอกเลย บิวน่าดู ไปเลยทุกคน Streamlight ไปซื้อ Streamlight นี่แค่ซาวยังขนาดนี้ค่ะ ยังน่ารักขนาดนี้เอาเหมือนส่องเขาจากบนอีนี่มาเห็นเขาตัวเท่ามดยังดูอ่ะ เอาสิ นี่แค่ซาวจ้านี่แค่ซาวเขายังเดินคู่กันมายังน่ารักเลย พวกเราด้วยด้อมคู่นะทุกคนงานนี้พวกเราต้องระดมทุน <laughs> ระดมกำลังกันดูสิดูสิมีความแบบว่าออนนิดๆอะไรอย่างนี้คือแบบอะไรก่อนไม่เป็นอะไรก็ ไม่เป็นอะไรอะไหลปลายก็ นุกเขาซื้อสัมปทานหมดแล้วสัมปทานหมดแล้วจ้าเขาซื้อ มีคนเดียวเท่านั้นที่วางได้มีคนเดียวเท่านั้น มีคนเดียวเท่านี้แหละ เขาซื้อไว้แล้ว สัมปทานไหลไปโอดิโออ่ะ ดูสิยังน่ารักขนาดนี้ทุกคนนี่แค่ซ้อมนะจ๊ะ บิวมากบิวมากไปเลยไปเลยรีบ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 
เกือบปิดเสียงไม่ทันเสียงชัดเจนดีนะครับเสียงดนตรีเนาะ วันนี้ขออภัยด้วย แอดพาไปดูบรรยากาศด้านนอกก็ได้ค่ะไปไม่ได้ฮะถ้าไปตอนนี้รถทัวร์ลงฮะ <laughs> ไปไม่ได้ไปไม่ได้ตอนนี้คือ ต้องให้ดูน้องก่อนนะครับ แค่ปิดเสียงน้องเนี่ยทัวร์ก็จะลงอยู่แล้วฮะต้องใจเย็นๆนะครับไปไม่ได้ เดี๋ยวรอให้น้องลงก่อนค่อยออกไปด้านนอกนะครับเนาะ นะครับ เพราะว่าตอนด้านนอกเนี่ยเราไปมาแล้วก่อนที่น้องจะมานะครับเพราะเรารู้ว่าตอนน้องมาเนี่ยเราคงไม่ไปไหนแล้วเราจะนั่งเฝ้าหน้าเวทีแบบนี้แหละ <laughs> ไปไม่ได้จริงคุณเจมส์จิ แม่สาวบอกชัดมากคุณสำอางสวัสดีครับเราเข้ากลุ่มแล้วนะคุณ สิรินทาครับ <laughs> หน้างานจะเหยียบกันแล้วค่ะอ๋อใจเย็นๆฮะ ใกล้แล้วฮะใกล้แล้วฮะ ขอบคุณค่าฮอที่อาจารย์น้ำช่วย support ด้วยนะคะขอบคุณด้วยนะฮะขอบคุณแคนดี้บลิงด้วยที่ support ในส่วนของค่าเครื่องเสียง แล้วก็อีกหลายๆอย่างค่าใช้จ่ายแล้วก็อีก หลายๆผู้อุปการะคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับแอดเจี๊ยบร้องเพลง คงไม่ได้ละครับเพราะว่าตอนนี้ เรารับงานเป็น เราจะรับงานเป็น พิธีกร ให้กับ กาแฟโฉมเราต้องรักษาภาพพจน์ครับ พี่นุกยังไม่หายเจ็บขาเลยคะ ก็ ตอนนี้นะตอนนี้ พันเขาเรียกว่า พันผ้าก๊อตไว้นะครับ ตอนซ้อมเนี่ย ก็เลยให้นั่งเก้าอี้ดีกว่าจะได้พักไปด้วยซ้อมไปด้วยพักไป นะครับก็อาจจะ ขัดเคล็ดขัดยอกเล็กน้อยครับไม่ได้เป็นอะไรเยอะนะครับ งานนี้สปอยช่อเยอะมากใช่ครับ กาแฟโฉมบอกว่ารักน้องๆของเราเป็นอย่างมากนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับ งานเข้าพี่เจี๊ยบอาจารย์เหมาแน่1 ปีป๊าด ปีเดียวเองเหรอ <laughs> เพลงห่อหมกฮวกมันมาก นะครับเป็นเพลงดีๆ นะครับเป็นเพลงเก่าๆที่น้องเคยร้องอยู่เนาะ นะครับ คุณสายพินสวัสดีด้วยนะครับตอนนี้น่าจะหายปวดแล้วนะคะแอดไม่รู้ ปวดไม่ปวดเนี่ยนะครับ อ้อนแล้วหนึ่ง ดูภาพฟังเสียงผมแล้วจินตนาการเอาแล้วกันนะครับ คืนนี้อะไรนะไหลน้องจะทำงานหนักค่ะ อ๋อ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีหน้าจอทุกคนที่กำลังชม stream live อยู่ณขณะนี้นะครับเรากำลังทดสอบสัญญาณการไลฟ์สดนะครับเพื่อเช็คความเรียบร้อยในการถ่ายทอดสด นะครับ คอนเสิร์ตอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่ควรค่าแห่ง การจดจำแล้วก็รับประกันว่าคุ้มค่าแห่งการรอคอยอย่างแน่นอนครับ กับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า คอนเสิร์ต 4 ปีรักนะต้าวานนะครับ Journey of Love วาน ศิลปินวันนี้นุกปายนะครับเราจัดงานกันที่ศูนย์การค้าเซียรังสิตที่ชั้น 5 นะครับเรียนเชิญทุกท่านใครสะดวกมาหน้างานนะครับ ประตูคอนเสิร์ตเปิด 1 ทุ่มคอนเสิร์ตเริ่ม 2 ทุ่มนะครับพร้อมกับ stream live ใครไม่สะดวกมาหน้างาน สามารถที่จะ support น้องๆได้โดยการซื้อนะครับ stream live มีลิงก์ ด้านล่างนะครับที่ปักหมุดไว้ให้ทุกคน inbox เข้าไปทักที่เพจนะครับแล้วทางเพจจะส่งข้อความอัตโนมัติแจ้งรายละเอียด นะครับในการซื้อ stream live ให้กับทุกคนนะครับ ฝากด้วยนะครับวันนี้ ทักทายหน้าจอที่น่ารักทุกท่านคุณอรชรคุณณัฐวดี คุณนิชมาศครับที่เข้ามาทักทายกันนะครับช่วงนี้ผมขออนุญาตปิดเสียงน้องๆก่อนเนาะเพราะว่าอยากให้ทุกคนไปเซอร์ไพรส์กันด้านในนะครับ คุณต้อมด้วยสวัสดีนะครับ ช่างภาพเยอะมากคุณวาว่าเยอะครับเยอะครับ วันนี้เนี่ยเป็นโอกาสพิเศษอย่างที่ผมแจ้งเอาไว้เพราะฉะนั้นภาพแห่งความทรงจำเนี่ยใช้ตากล้องคนเดียวอาจจะไม่พอนะครับต้องเยอะมาก นะครับต้องเยอะมากนะครับรอเข้ากลุ่มอยู่เลยอ๋อคุณบรรจงรอสักครู่ครับสวัสดีคุณราตรี นะครับแม่หน่อยอุบลมาแล้วคุณสุชาดาครับคุณรัตดามาแล้ว คุณยายแหม่มแหม่มมาแล้วครับ น่ารักมาก ยังเข้ากลุ่มไม่ได้ใช่ไหมอ๋อไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวแอดมินเช็คให้นะครับคุณบุญตาสวัสดีคุณติ๊กฮะคุณครูพินคุณทัศนีบอกว่าได้เข้ากลุ่มแล้ว พี่อูมาไหมคะเดี๋ยวเช็คให้ก่อนเนาะ ถึงแล้วครับพี่เจี๊ยบไปช่วยอาจารย์ ขนของแป๊บนะครับได้ครับ ถ้ากาแฟพร้อมทานแล้วบอกนะฮะเดี๋ยวผมจะออกไปหาครับ เดี๋ยวจับภาพไม่ทันใช่ใช่ใช่ต้องใช้ช่างภาพเยอะ นะครับคุณอรุณีสวัสดีครับแอดมินโฉมมาแล้วค่ะหล่อมากข้างนอกวาวุ่นมากค่ะแอดเอ้าเหรอ ไปไม่ได้ฮะทิ้งกล้องไม่ได้เดี๋ยวออกไปดูนะครับเดี๋ยวออกไปดูฮะ โอ้แอดมิน